สวัสดีครับ ผมออฟนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะฮะมาชมทำเลราชพฤกษ์นะฮะมาดูว่าทำไมถึงติดอันดับทำเลนิยมในการหาบ้านนะครับ พาทุกท่านมาอยู่ที่โครงการ Venue Flow พระรามห้า โดยบริษัท SCAsset นะครับผม เข้ามาข้างในนะครับก็จะเป็นส่วนของพื้นที่รับแขกนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom นะครับ ห้องแต่งตัวที่นี่ต้องบอกว่าใหญ่มากๆเลยฮะ น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของคุณผู้หญิงนะครับนี่ สวัสดีครับ ผมออฟนะครับ AOBVenture นะครับ วันนี้ผมอยู่แถวถนนราชพฤกษ์นะฮะ แล้วก็วันนี้เราจะพาเพื่อนๆนะฮะมาชมทำเลราชพฤกษ์นะฮะ มาดูว่าที่นี่ทำไมถึงติดอันดับทำเลนิยมในการหาบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม ทาวน์เฮาส์นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพามาชมนะฮะ มาดูว่าที่เนี่ยทำไมทุกๆคนจึงอยากมีบ้านอยู่แถวๆนี้นะฮะ ที่นี่มันมีดียังไงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า สถานศึกษา แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ วันนี้ผมออฟนะครับ รับอาสาจะพาเพื่อนๆไปเจาะทำเลราชพฤกษ์กันครับ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ ถ้าพูดถึงทำเลที่พักอาศัยที่เป็นที่นิยมของคนกรุงเทพ หนึ่งในนั้นก็คือทำเลราชพฤกษ์ ซึ่งอยู่ฝั่งตะวันตกของกรุงเทพ เนื่องด้วยสาเหตุที่ว่าถนนราชพฤกษ์เป็นถนนที่ตัดยาวไปกับแม่น้ำเจ้าพระยา ทำให้สามารถเชื่อมเข้าสู่ตัวเมือง โดยใช้สะพานได้หลายจุด ดังนั้นจึงเป็นสาเหตุให้ทำเลราชพฤกษ์ จะมีโครงการที่พักอาศัยจำนวนมาก เพราะสามารถตอบโจทย์การอยู่อาศัย การเดินทางได้จากทุกพื้นที่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งทำเลราชพฤกษ์พระรามห้า ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลางของความอุดมสมบูรณ์ ความสะดวกสบาย ณ จุดนี้รายล้อมไปด้วยห้างสรรพสินค้าต่างๆมากมาย และยังมีสถานศึกษา โรงพยาบาล รวมถึงร้านค้าต่างๆ และตลาดสดต่างๆหลายที่ทำให้เหมาะในการใช้ชีวิตและให้ความสะดวกสบายของผู้พักอาศัยในย่านนี้ และในอนาคตภายใน สอง ปีข้างหน้า จะมีห้างเซ็นทรัลราชพฤกษ์และห้างโรบินสันราชพฤกษ์มาเปิดในบริเวณนี้ และยิ่งจะทำให้ทำเลราชพฤกษ์มีความเจริญขึ้นไปอีกขั้น จึงไม่น่าแปลกใจที่จะเห็นหลายๆ Developer พัฒนาโครงการที่พักอาศัยในย่านนี้เป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์หรือทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม เพราะว่าสามารถตอบโจทย์การใช้ชีวิตและไลฟ์สไตล์ของผู้พักอาศัยได้ดีที่สุด ทำให้ที่ดินย่านนี้มีการปรับตัวสูงขึ้นทุกปีทุกปี วันนี้พาทุกท่านมาอยู่ที่โครงการ Venue Flow พระรามห้า โดยบริษัท SCAsset นะครับผม ซึ่งโครงการนี้เป็นโครงการที่อยู่ในโซนพระรามห้า นครอินทร์นะครับผม ตัวโครงการโดดเด่นด้วยทำเลที่ติดถนนบางศรีเมืองนะครับ รายล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นตลาดร้านค้า ห้างสรรพสินค้า หรือแม้กระทั่งสถานศึกษาโรงพยาบาลต่างๆนะครับผม ซึ่งโครงการนี้นะครับเขาเปิดขายมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้โครงการขายไปได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ตอนนี้เหลือเพียงแค่ สิบ กว่ายูนิตเท่านั้นเองนะครับผม ทางโครงการมีบ้านพร้อมขายทั้งสิ้นจำนวน สาม แบบด้วยกันนะครับ เริ่มต้นที่ สาม ห้องนอนนะครับ ไปจนถึง สี่ ห้องนอน ห้า ห้องนอนนะฮะ ในราคาเริ่มต้น สิบเอ็ด ล้านบาทเป็นต้นไปนะครับผม ซึ่งที่ตั้งโครงการเนี่ยนับว่าเป็นที่ตั้งที่อยู่ในศูนย์กลางความเจริญต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้าอย่างเช่นเทสโก้นครอินทร์นะครับ แมคโครนครอินทร์นะครับ ไปจนถึงตรงเดอะวอล์กราชพฤกษ์นะครับโฮมโปรราชพฤกษ์นะครับ แล้วก็ยังมีสถานศึกษาอย่างเช่นโรงเรียนนานาชาติร่วมฤดี หรือว่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับ แล้วก็โรงเรียนนานาชาติ ดี บี เอส นะครับ แล้วก็โรงเรียนเด่นล่า และยังใกล้โรงพยาบาลชั้นนำต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลนนทเวชนะฮะ โรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่นนะครับแล้วก็ยังใกล้พวกตลาดสดต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดพระรามห้านะครับ แล้วก็ตลาดบริเวณใกล้เคียงนี้นะครับผม ซึ่งตัวบ้านโครงการนี้จะเป็นหน้าตายังไง แล้วก็มีฟังก์ชันยังไงบ้างครับ เดี๋ยวตามผมไปเลยครับ
โครงการเวนิวโฟลว์พระรามห้า ตั้งอยู่บนถนนบางศรีเมือง สะดวกทุกการเชื่อมต่อ สามารถเดินทางได้โดยหลากหลายเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนบางกรวยไทรน้อย ถนนสุขาภิบาลหนึ่ง เพื่อเชื่อมสู่ถนนนครอินทร์ ถนนราชพฤกษ์ ถนนบรมราชชนนี และถนนงามวงศ์วาน ใกล้จุดขึ้นลงทางด่วนศรีรัช สามารถเดินทางไปถึงจตุจักรภายใน สิบห้า นาที
โอเคนะครับ จะพามาชมบรรยากาศภายในโครงการนะครับ ว่าโครงการนี้จะน่าอยู่ยังไงนะ เริ่มต้นที่หน้าโครงการนะครับ เขาก็จะทำคลับเฮาส์ไว้ตรงส่วนนี้นะครับ เข้ามาก็จะเป็นบรรยากาศสไตล์รีสอร์ทเลยนะ นี่นี่เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่ มีเบาะอย่างนี้นะฮะ เป็นเบาะแบบตามรีสอร์ทใช่ไหมฮะ ที่เรามานั่งผ่อนคลายตรงนี้ได้นะ ริมสระว่ายน้ำนะครับ ซึ่งสระว่ายน้ำจะเป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือนะครับ ตกแต่งด้วยต้นไม้นะครับ มีความร่มรื่นนะครับ สามารถมาออกกำลังกายนะครับ มาว่ายน้ำนะครับ มาแช่น้ำตรงคลับเฮาส์ตรงนี้ได้เลยนะครับ อาคารคลับเฮาส์เนี่ยเขาก็จะมีอยู่สองชั้นนะฮะ ชั้นบนก็จะเป็นส่วนของห้องฟิตเนส แล้วก็เป็นห้อง kids room นะครับสำหรับเด็กเพื่อพัฒนาทักษะเอาหรือเอาไว้ใช้สำหรับกิจกรรมต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมกันต่อเลยครับ ไป
ตอนนี้เราก็อยู่บนชั้นสองของอาคารคลับเฮาส์นะครับ ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องฟิตเนสละครับ แล้วก็เป็นห้อง kids room นะฮะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมกันนะครับ อ่า แล้วตอนนี้นะครับเราก็อยู่บนห้องฟิตเนสนะครับ อยู่บนชั้นสองของอาคารคลับเฮาส์ของโครงการนะครับ ในห้องฟิตเนสเนี่ยก็จะมีเครื่องเล่นต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเล่น cardio นะครับ มีลู่วิ่งนะครับ แล้วก็มีพวกปั่นจักรยานนะครับ มีพวกเครื่องสำหรับเล่นซิทอัพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์ weight training ต่างๆนะครับ แล้วก็พวกสำหรับเล่นกล้ามแขนนะครับ ลูกบ้านนะครับสามารถมาใช้บริการห้องฟิตเนสได้นะครับ ก็จะเห็นว่าห้องเนี้ยมีขนาดใหญ่มากๆนะฮะ สามารถรองรับลูกบ้านได้เป็น สิบ คนเลยนะครับ ที่จะมาเล่นในที่นี้นะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูที่อื่นนะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจอีกนะครับ ซึ่งคำว่า VenueFlow นะครับมาจากคำว่า flow ซึ่งมาจากคำว่าเส้นสายนะครับ แถวนี้นะครับสมัยก่อนเนี่ยเป็นชุมชนที่อยู่ริมแม่น้ำนะครับผมก็จะมีความสวยงามของเส้นสายของน้ำนะครับทำให้เขาเอาคอนเซปต์เนี้ยมาทำเป็นบ้านเดี่ยวที่มีสไตล์ที่เป็นความ modern แล้วก็เหมาะกับยุคสมัยนะครับ มันก็จะเป็นเส้นสายแห่งความสุขความสุนทรีในการอยู่อาศัย แล้วก็เป็นความอบอุ่นของบ้านนะครับผมสำหรับบ้านพร้อมขายตอนนี้นะครับมีจำนวนทั้งสิ้น สาม แบบเดียวกันนะครับเริ่มต้นที่แบบบรูคนะครับอยู่บนที่ดินเริ่มต้น หกสิบเก้าจุดสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตร จัดฟังก์ชันเป็น สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ราคาเริ่มต้น สิบเอ็ด ล้านบาท ต่อมาเป็นแบบครีกนะครับ ตั้งอยู่บนที่ดินเริ่มต้น ห้าสิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยสี่สิบเอ็ด ตารางเมตร จัดฟังก์ชันเป็น สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ราคาเริ่มต้น สิบเอ็ด ล้านบาท และสุดท้ายนะครับ ชื่อว่าแบบเวียตั้งอยู่บนที่ดินเริ่มต้น เจ็ดสิบหก ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สองร้อยแปดสิบแปด ตารางเมตร จัดฟังก์ชันเป็น ห้า ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ ราคาเริ่มต้น สิบสี่จุดเก้า ล้านบาท และตอนนี้นะครับผมอยู่ในหนึ่งในบ้านตัวอย่างของโครงการนะครับ โดยชื่อว่าแบบคลีกนะครับ ซึ่งเขาจะจัดฟังก์ชันเป็นรูปแบบไหน แล้วก็น่าสนใจยังไง เดี๋ยวตามผมไปชมกันเลยครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่บริเวณหน้าบ้านแบบบ้านคลีกนะครับ อย่างแบบบ้านคลีกนะครับก็จะจอดรถในร่มได้สองคันนะครับ ตรงจุดนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมภายในบ้านกันนะครับ
อ่าเข้ามาข้างในนะครับก็จะเป็นส่วนของพื้นที่รับแขกนะครับ
บ้านที่โครงการให้มาก็จะเป็นบ้านเปล่าๆเลยนะครับ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ ไม่มีการตกแต่งแบบนี้
ตัวแบบบ้านคลิกเนี่ยนะฮะจุดเด่นของเขาก็คือเขาจะมีกระจกรอบๆเลยนะครับจะเป็นพื้นที่ที่เป็นกระจกเยอะนะครับเพิ่มความโปร่งนะครับทำให้ไม่อึดอัดนะครับมองออกไปข้างนอกเนี่ยได้วิวภายนอกด้วยนะตรงนี้ก็สามารถวางโซฟาตัว L ได้ประมาณ สี่ห้า ที่นั่งเลยนะครับขนาดใหญ่เลยแหละนะครับ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นประตูที่จะออกไปสู่ด้านข้างของตัวบ้านนะครับทางโครงการเขาก็จะ ตกแต่ง ออกมาในรูปแบบนี้นะฮะก็คือจะเป็นสวนเป็นน้ำตกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งดื่มชานะครับตรงตรงจุดนี้นะฮะทำเป็น พื้นระแนงไม้ตรงนี้สวยๆเลยนะครับ
อย่างตรงนี้นะครับ โครงการเขาก็จะตกแต่งสวนไว้เป็นไอเดียเฉยๆนะครับ สำหรับบ้านจริงของเราเนี่ยจะเป็นพื้นดินที่ปูหญ้าไว้ให้ครับ
ก็จะสังเกตได้นะครับว่าตัวบ้านเขาเนี่ยเขาจะทำเป็นผนังกระจกนะครับรอบๆตัวบ้านเลยนะเพราะว่าเขาไม่อยากให้ตัวบ้านรู้สึกอึดอัดนะครับผมก็ตรงส่วนนี้ก็คือเป็นส่วนของโต๊ะรับประทานอาหารนะครับก็สามารถจัดโต๊ะได้ตั้งแต่ประมาณ ห้าถึงหก ที่นั่งอะไรเงี้ยได้เลยนะครับผมเป็นแนวทางในการตกแต่งของเรานะครับก็สไตล์ที่ชอบของเรานะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับยังมีห้องอเนกประสงค์อีกหนึ่งห้องนะครับซึ่งสามารถดัดแปลงได้เป็นห้องอะไรก็ได้ตามใจเรานะครับนี่ ขนาดก็กลางๆนะครับไม่ได้ใหญ่มากนะครับอย่างที่ผมบอกนะฮะถ้าเราเข้าจากหน้าบ้านเนี่ยเราจะเข้าได้สองทางนะฮะก็คือทางเข้าด้านหลักนะครับเข้าไปตรงส่วนของห้องรับแขกนะฮะแล้วก็สามารถเข้าได้จากทางนี้นะฮะก็จะเป็นห้องอเนกประสงค์นะครับอาจจะเป็นห้องทำงานหรือห้องคาราโอเกะห้องพักผ่อนนะครับหรือจะทำเป็นห้องนอนได้นะครับผมแต่ว่าในห้องนี้มันจะไม่มีห้องน้ำในตัวนะครับเราอาจจะต้องใช้ห้องน้ำด้านนอกนะครับผมซึ่งในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจัดเป็นห้องนอนผู้สูงอายุนะครับซึ่งพื้นตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้น Engineering Wood นะครับผมโอเค เดี๋ยวเรามาดูห้องอื่นๆต่อไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำชั้นล่างนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับผมข้างในก็จะมีอ่างล้างหน้านะครับผมก็มีโถสุขภัณฑ์นะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนอาบน้ำนะครับมีฝักบัวติดตั้งให้เลยนะครับเราแค่มาทำฉากอาบน้ำหรือว่าเป็นกระจกกั้นได้นะครับผม ถัดมาจากห้องน้ำนะครับก็จะเป็นห้องครัวนะครับซึ่งพื้นที่จริงนะครับบ้านจริงก็จะเป็นห้องเปล่าๆนะครับเราสามารถดีไซน์เป็นครัวในสไตล์แบบของเราเองได้เลยนะครับแต่ถ้าไม่หนำใจโอเคบ้านรุ่นคลิกนะครับเป็นฟังก์ชัน Double Kitchen นะครับหมายความว่าบ้านหลังนี้ยังมีครัวอีกหนึ่งจุดนะครับอยู่ภายนอกโครงการนะครับซึ่งเหมาะมากเลยนะครับสำหรับแม่บ้านที่ชอบทำอาหารนะครับผมเพราะว่ามีครัวอยู่สองจุดด้วยกันตรงนี้ก็จะเป็นครัวไทยแบบสมบูรณ์แบบนะครับผมนี่ อ่ามุมนี้ก็จะเป็นส่วนของ laundry นะครับผมนี่เป็นส่วนซักล้างนะครับสำหรับวางเครื่องซักผ้าหรือไว้สำหรับเก็บผ้าเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับสามารถนี่ทำเป็นแบบบ้านตัวอย่างได้เลยนะติดตั้งราวนะครับ เดินออกมาข้างนอกก็จะเป็นพื้นที่ซักล้างนะครับสำหรับบางท่านก็อาจจะตากผ้าตรงจุดนี้นะฮะก็เป็นพื้นที่ซักล้างนะครับทำความสะอาดนั่นนี่นะครับก็ตรงจุดนี้ได้เลยนะครับด้านหลังบ้านนะครับ ตรงนี้ก็จะมีห้องเก็บของใต้บันไดนะครับเก็บได้จำนวนเยอะนะครับแล้วก็ห้องนี้ก็จะเป็นตู้ service ไฟนะครับตู้เบรกเกอร์นะครับเป็นระบบไฟนะครับของตัวบ้านนะครับก็จะอยู่ตรงห้องใต้บันไดตรงนี้นะครับ และทีนี้นะครับไฮไลท์เราจะพาไปชมบนชั้นสองนะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวตามมาเลยครับ อ่านี่เลยตรงกลางตรงนี้เลยนะฮะก็จะเป็น Family Area นะครับเป็นห้องพักผ่อนของครอบครัวนะครับอ่าณจุดนี้นะครับพ่อแม่แล้วก็ลูกๆนะฮะก็จะมานั่งดูทีวีมานั่งพูดคุยกันนะครับก็คือเป็นจุดศูนย์รวมของครอบครัวที่ชั้นสองนะครับก่อนที่จะแยกย้ายกันไปนอนใช่ไหมครับเป็นความอบอุ่นในครอบครัวนะครับตรงจุดนี้ก็สำคัญนะฮะถ้าบ้านไหนมีมุมนี้ผมว่า น่ารักมากๆเลยอะน่ามานั่งแล้วก็มานั่งคุยกันตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นห้อง Master Bedroom นะครับก็จะรู้สึกว่ามีขนาดกำลังดีนะครับก็อาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ไม่เล็กนะครับ นี่ก็วางเตียง king size ได้เลยนะครับแล้วยังมีพื้นที่นะพื้นที่วางโต๊ะหัวเตียงแล้วก็มีพื้นที่สำหรับเดินก็กว้างพอสมควรนะครับตรงนี้ก็ยังมีระเบียงนะครับอ่า โหระเบียงเขากว้างมากเลยนะครับสามารถเดินออกได้ด้วยนะเดินออกไปได้จริงนะครับเนี่ยตอนเช้าๆสามารถมา นี่มารับลมมาสูดอากาศตอนเช้าๆ ตรงระเบียงได้เลยนะครับผมนี่ระเบียงก็จะเชื่อมต่อไปยังมุมพักผ่อนชั้นสองนะครับที่เรานั่งดูทีวีตรงส่วนนี้ได้เลยนะครับเป็นระเบียงยาวไปเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้เขาก็จะทำเป็นกระจกนะครับ ทำให้เราสามารถอ่าเทควิวไม่มีอะไรมาบัง ข้อดีของเป็นกระจกก็คือจะไม่มีอะไรมาบังวิวนะครับอ่าก็จะสามารถมองวิวได้แบบว่าเต็มที่นะครับผม มองจากข้างในก็จะโปร่งรู้สึกโล่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ห้องแต่งตัวที่นี่ต้องบอกว่าใหญ่มากๆเลยฮะน่าจะเป็นที่ชื่นชอบของคุณผู้หญิงนะครับนี่
ถ้าเป็นบ้านพร้อมขายนะฮะจะเป็นบ้านเปล่าๆนะฮะจะไม่ได้มี built-in แบบนี้เลยนะครับจะเป็นห้องเปล่าๆนะครับอันนี้เขาทำให้ดูเป็นแนวทางนะครับดูเป็นแบบเป็นแนวทางว่ามุมนี้ควรจะแต่งอย่างนี้มุมนี้ควรจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับต่อจากส่วนห้องแต่งตัวนะครับก็จะเป็นห้องน้ำนะครับของห้องนอน master นะครับโอ้โห ต้องบอกว่ามีขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับอันนี้เขาจะติดตั้งฝักบัวมาให้เรียบร้อยนะครับเราก็ทำแค่ฉากกั้นอาบน้ำนะฮะจะเป็น เป็นม่านหรือเป็นกระจกอันนี้ก็แล้วแต่เราจะทำนะฮะ ข้างบนนะครับมีห้องนอนทั้งสิ้นสามห้องนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปชมอีกสองห้องนะครับว่ามีหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ตามมาเลย อ่าห้องนอนนี้ก็จะเป็นห้องนอนเล็กนะครับก็คือเล็กกว่าห้อง master เนาะก็เหมาะสำหรับเป็นห้องนอนลูกๆนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าบ้านโครงการนี้เขาจะเน้นทำให้บ้านดูโปร่งนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาจะทำเป็นบานหน้าต่างขนาดใหญ่นะครับอันนี้เป็นกระจกเข้ามุมเลยนะสามารถแบบว่ามีมุมมองที่มากกว่าบ้านที่มีหน้าต่างแบบปกติทั่วไปนะครับนี่มันทำให้ห้องดูโปร่งมากๆเลยนะครับที่ มีหน้าต่างเยอะๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับวางเตียงประมาณห้าฟุตนะครับตรงนี้ก็จะมีพื้นที่สำหรับวางโซฟาหรือว่าวาง โต๊ะเรียนโต๊ะทำงานอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับสำหรับบ้านตัวอย่างนะครับห้องนี้เขาก็จะทำอันนี้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับสำหรับแต่งหน้าตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้านะครับก็อาจจะมีขนาดเล็กนิดนึงนะครับแต่สามารถอย่างที่ผมบอกนะครับปกติมันเป็นบ้านเปล่าเนาะเราสามารถ build in หรือว่าตกแต่งออกแบบในสไตล์ของเราเองได้นะครับเราจะทำเป็นเต็มเลยก็ได้นะครับตรงมุมนี้เนาะก็ยังมีห้องน้ำในตัวนะครับเหมือนเดิมนะฮะเป็นสุขภัณฑ์นะครับจากคอตโต้นะครับมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์แล้วก็มีฝักบัวนะครับส่วนออกน้ำให้เหมือนเดิมนะครับ ห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องที่ชั้นสองนะครับอ่าอันนี้ตกแต่งเป็นสไตล์ห้องนอนอ่าลูกผู้ชายนะครับนี่ก็จะมีหน้าต่างตรงจุดนี้นะครับก็เป็นขนาดใหญ่เลยครับผมอันนี้อยู่ส่วนด้านหลังของตัวบ้านนะครับห้องก็ขนาดพอประมาณนะครับก็คือกำลังดีนะครับสามารถวางเตียงห้าฟุตได้อย่างสบายๆนะฮะอันนี้เขาทำแบบเป็นเตียงแบบเล็กๆนะครับแต่ว่าเน้นแบบสไตล์แบบ เด็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับมีที่นั่งแบบน่ารักน่ารักนะครับสำหรับเด็กเนี่ย น่ารักเลยเหมือนเดิมนะครับห้องนอนทุกห้องของที่เนี่ยมีห้องน้ำในตัวนะครับเนี่ยมีติดตั้งไว้เรียบร้อยเลยนะอุปกรณ์มีฝักบัวให้มีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์ให้แล้วก็ยังติดกระจกขนาดใหญ่เนี่ยแบบเต็มผนังเลยเลยอย่างเงี้ยชอบมากเลยนะมันทำให้มองแบบว่าเต็มๆได้เลยนะครับอ่า
ก็สำหรับโครงการนี้นะฮะสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะก็คือระบบรักษาความปลอดภัยนะครับผมที่นี่เป็นระบบรักษาความปลอดภัยแบบ Double Security นะครับก็จะมีระบบป้อมหน้ารปภนะครับที่จะคัดกรองผู้ที่จะเข้ามาในโครงการนะครับแล้วก็สำหรับลูกบ้านนะครับก็จะมีระบบ Easy Pass นะฮะสามารถขับรถผ่านประตูเข้ามาได้เลยโดยอัตโนมัตินะครับผมนอกจากนี้นะฮะก็ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยเป็นกล้อง ซี ซี ที วี นะฮะซึ่งเขาจะติดไว้รอบๆทั่วโครงการเลยทีเดียวนะครับผมและภายในตัวบ้านนะฮะเขาก็ยังติดระบบรักษาความปลอดภัยแบบ Magnetic Sensor แล้วก็ Shock Sensor นะครับทำให้เรามีความสบายใจนะครับว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่มีระบบความปลอดภัยค่อนข้างสูงเลยทีเดียวและที่สำคัญนะครับโครงการของ SCAsset นะครับเขาก็ยังมีแอปพลิเคชันนะครับชื่อว่ารู้ใจนะครับซึ่งเราสามารถใช้ประโยชน์แอปนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแจ้งซ่อมนะครับแจ้งเคลมตัวบ้านหรือว่าหาข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับตัวบ้านนะครับหรือว่าสอบถามข้อมูลต่างๆโปรโมชั่นหรือว่าสิทธิพิเศษสำหรับลูกบ้านนะครับหรือแม้กระทั่ง บริการหาคนสวนให้นะครับล้างแอร์หาแม่บ้านทำความสะอาดให้ด้วยนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสุดยอดกันเลยใช่ไหมครับสำหรับโครงการของ SCAsset นะครับสุดท้ายนะครับสำหรับเพื่อนๆนะฮะที่กำลังหาบ้านเดี่ยวราคาไม่แพงตั้งอยู่บนทำเลแถวพระรามห้านครอินทร์นะครับผมอยากให้ลองแวะเข้ามาชมโครงการนี้นะครับเวนิวโฟลว์พระรามห้านะครับซึ่งเป็นโครงการที่น่าสนใจนะครับในราคาประมาณ สิบ ล้านบาทนะครับผมสามารถเข้ามาติดต่อสำนักงานขายได้ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาโดยไม่มีวันหยุดนะครับผมยังไงฝากไว้ด้วยครับสำหรับเวนิวโฟลว์พระรามห้านะครับผมแล้วก็ฝากติดตามช่อง AOBVenture ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานและในครั้งต่อไปเราจะพาไปชมโครงการไหนฝากติดตามไปด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ